AOT แตกพาร์ มันคืออะไรอ่ะ หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าแตกพาร์คืออะไร แล้วแตกแล้วจะเกิดอะไร แล้วแตกแล้วมันจะทำให้อะไรชิบหายวายวอดไปหรือเปล่า ก็มาสรุปให้ฟังครับว่าการแตกพาร์นั้นไม่ได้มีผลอะไรเลย นอกจากมีจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง แล้วมันได้ประโยชน์อะไร อย่างแรกครับ ประโยชน์ที่ได้ก็คือสมมุติว่าหุ้นราคา สี่ร้อย บาท แล้วเราต้องการซื้อแค่หนึ่งหุ้นเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ แต่โอกาสซื้อยากมาก ฉะนั้นเวลาซื้อกฎกติกานะครับ ซื้อบนกระดานต้อง หนึ่งร้อย หุ้น ฉะนั้น หนึ่งร้อย หุ้น หุ้นละ สี่ร้อย บาท ต้องใช้เงินถึง สี่หมื่น บาทเลย ซึ่งนั่นหมายความว่า คนตัวเล็กๆ อย่างเราๆเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นได้ครับ การแตกพาร์จึงช่วยให้เราสามารถซื้อหุ้นได้ง่ายขึ้น เพราะอะไรนั่นแหละครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆ จากเงินจำนวน หนึ่งร้อย บาทนี่เลยครับ การแตกพาร์ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน มันก็คือการแตกจากแบงค์ร้อย
Expecto Patronum!
กลายเป็นเหรียญสิบ สิบ เหรียญเท่านั้นเอง มูลค่ามันก็เท่าเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มีแต่จำนวนที่เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นเอง ฉะนั้นข้อดีของการแตกพาร์มีเยอะมากครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านต้องการขายแค่หุ้นบางส่วนก็ทำไม่ได้ เพราะจำนวนหุ้นต้องขาย หนึ่งร้อย หุ้นเท่านั้น ก็กลายเป็นว่าถ้าแตกพาร์ปุ๊บท่านก็สามารถแบ่งขายได้ด้วย นี่ และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือใครที่ต้องการซื้อหุ้น AOT ก็สามารถซื้อขายได้ง่าย เพราะสภาพคล่องมันจะสูงมาก แตกต่างจากราคาเดิม ถ้าต้องการขาย อื้อหือ มันก็ขายยากแต่ อื้อหือ มูลค่ามันเยอะมากนะครับ ฉะนั้นการที่มีการแตกพาร์เกิดขึ้น ก็จะทำให้การซื้อและการขายเกิดสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น เยี่ยมไปเลยครับ ส่วนประเด็นที่ว่าแตกพาร์แล้วราคาหุ้นจะไปข้างบน หรือลงข้างล่าง หรือจะอยู่เฉยๆ หรือจะไปยังไง อันนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องของการแตกพาร์ครับ เป็นเรื่องของอารมณ์ของตลาด ผลการดำเนินงานของบริษัท แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เป็นปัจจัยเกี่ยวข้องกับราคาหุ้น ไม่รู้ครับ อันนี้ก็ต้องไปวัดกันดูครับ เดี๋ยวจะเข้าที่ประชุมครับในช่วงของต้นปีหน้า แล้วก็มีการลงมติกันว่าจะแตกไม่แตก แต่สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่ยังไม่มีหุ้น AOT อยู่ในมือนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสถ้าอยากได้สำหรับใครที่ต้องการขายก็เป็นเรื่องดีๆเหมือนกัน เพราะสามารถตัดขายบางส่วนได้ แล้วก็ยังเก็บบางส่วนไว้นะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการลงทุนอย่างเต็มที่เหมาะสมและก็ อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงด้วยนะครับ